สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดี มากินขนมอะไรอร่อยๆ มาชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอเสนอของเล่น 2 รูปแบบนะครับ ผมเป็นของเล่นในยุคปัจจุบันนะครับ อันหนึ่งก็จะเป็นของเล่นแถมขนม ทานอร่อยๆ แล้วก็เล่นง่าย ๆนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นของเล่นแถมขนมเหมือนกันฮะแต่ว่าเป็นของเล่นที่จะเล่นยากนิดนึงนะครับสำหรับเด็กนะครับผมก็ขอเสนอรูปแบบของเล่นที่เล่นง่ายๆก่อนนะครับ นี่นะครับผมสมควรซื้อมาเล่นมากเลยนะครับ ผมก็จะเป็นขนมวุ้นคาราจีนะครับ ผมเป็นวุ้นคาราจีนะครับ ผมนะครับวุ้นคาราจีสำเร็จรูปกลิ่นผลไม้ต่างๆนะครับ นี่อันนี้จะแถมขนมหุ่น Hero Spring นะครับ Hero Spring นะครับผมนี่นะครับ เราสามารถที่จะซื้อมาทานแล้วก็เอามาเล่นได้เลยนะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ มีสปริงเด้งดึงเด้งดึงนะครับเด็กๆก็คงชอบนะ เพราะว่าทานเสร็จก็เล่นได้เลยนะหรือนะฮะเนี่ยฮะแกะออกมาแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ผมเด็กๆจะชอบนะครับแบบนี้นะครับนะฮะเพราะว่าไม่ยุ่งยากในการเล่นง่ายนะครับอ่ะมาดูหน้ากล่องนะครับเนี่ยฮะก็จะเขียนว่า Hero Spring นะครับวุ้นคาราจีนะครับผมก็มีรูปการ์ตูนต่างๆนะครับนี่ฮะมีในด้านข้างกล่องมานะครับ ด้านข้างกล่องจะเขียนว่าเป็น Hero Spring เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีรูปการ์ตูนนะครับ ผมนี่เป็นด้านหลังกล่องนะครับเนี่ย Hero Spring นะฮะวุ้นคาราจีแนวสำเร็จรูปนะครับผมนะฮะมีเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรม มีเครื่องหมายอย.นะครับ มีวันเดือนปีผู้ผลิตเรียบร้อยนะครับนะอันนี้ผลิตโดยบริษัทCandy Toy จำกัดนะครับผมนะบริษัท Candy Toy นะครับทำขนมหลาย ๆ อย่างอร่อยมากเลยนะครับนี่ครับก็จะเป็นรูปหุ่นสวย ๆ เลยนะครับ ผม Hero Spring นะครับผมนะฮะอันนี้สามารถเหมาะสำหรับเด็กทุกคนทุกวัยเลยนะครับ ซื้อมาแป๊บก็ทานขนมแล้วก็เล่นได้เลยนะครับหุ่น Hero Spring นะครับผมอันนี้จะเป็นแบบที่แปลกๆดีนะครับ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับผมนะฮะ ผมก็ชอบนะฮะทานขนมอร่อยมากนะทานมาหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ชอบสะสมหุ่นแปลกๆแบบนี้นะครับผมนะฮะ นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ไปหาซื้อได้ตามตลาดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูของเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือว่าขนมอีกแบบนึงครับ จะ เล่นยากนิดหน่อยนะครับผมนะฮะนี่นะครับ อันนี้จะเป็นขนมเม็ดอมรสโกโก้เคลือบสีต่างๆนะครับผม จากบริษัท Apex Food นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหุ่นเหมือนกันนะครับ ก็คือว่า Hero of Robot นะครับ Hero of Robots นะครับผมเนี่ยเป็นหุ่นนะเอามาประกอบกันยากนิดนึงนะครับนี่นะฮะก็จะแถมหุ่นต่างๆแบบนี้ นี่ครับนะวิธีการเล่นแกะชิ้นส่วนตามลำดับตามหมายเลขที่กำหนดตามแผงที่ระบุนะครับจากหมายเลขน้อยไปหาเลขมากเห็นไหมครับมันยุ่งยากซับซ้อนนิดนึงครับนะฮะก็จะต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นของรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผลิตเมื่อเดือน 4 นี้เองครับ หมดอายุปีหน้านะครับก็จะเก็บไว้ได้1ปีนะครับผมมีเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรมมีอย.นะครับเรียบร้อยนะครับนะ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้หาซื้อได้ตามที่ 7-Eleven นะครับผมนะไปหาดูกันนะครับกล่องหนึ่งก็ประมาณ9บาทนะครับผมนะฮะแถมหุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ่นกันดีกว่านะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ นะก็อาจจะแกะให้ดูด้วยนะครับ นะฮะมีหุ่นหลายแบบนะครับ ก็ว่าบางทีก็ได้แบบมาไม่เหมือนกับ ด้านหลังกล่องนะครับผม นะ แกะดูกันดีกว่านะครับผม อันแรกก็ต้อง แกะด้านข้างนะครับ ตัดออก ครับก็เป็นตัวแบบนี้นะครับ มีขนมมาด้วย ขนมก็จะแค่นี้เองครับนิดเดียวนะ อันนี้ก็จะแกะยากเห็นไหมครับความยากมันก็จะอยู่ที่ตรงที่ว่าเราต้องมาประกอบเองไม่เหมือนแบบนี้นะครับแบบนี้จะเล่นง่ายมากนะครับซื้อมาทานขนมเล่นได้เลยนะครับนะฮะอันนี้ได้ตัวไหนเอ่ยนะครับ เราไม่สามารถที่จะมาเลือกแบบเองได้นะครับก็ต้องเสี่ยงสุ่มนะครับ สงสัยจะเป็นนกนะครับผมเป็นนกนะครับ เป็นนกตัวกลางๆตัวนี้นะครับผมนะฮะเพราะว่ามันมีปีกนะครับก็มีหัวนกใช่ไหมฮะเป็นนกแบบนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่านะครับผม ประกอบเล่นกันดูเลยเนาะ ประกอบก็เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับเห็นไหมครับ จะนะครับ ก็ค่อยตัดออก ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็จะตัดหมดแล้วนะครับผมในแผงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเรียงให้มันเพื่อว่าจะแยกแยะว่าเป็นแบบไหนแบบไหนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทำการแยกชิ้นส่วนต่างๆนะครับเพื่อจะได้ ดูว่ามีชิ้นส่วนครบไหมครับนะฮะเพื่อจะได้มาประกอบให้เป็นตัวนะครับอย่างที่เราต้องการนะครับฮะอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวเนี้ย นะครับเป็นรูปนกนะครับนะฮะนกตัวนี้ก็อาจจะแปลงร่างได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาลองประกอบกันนะครับเพื่อจะดูว่าเป็นแบบไหนนะครับ ลองประกอบกันเลยนะครับผม <coughs> ขั้นแรกนะครับเมื่อเราแยกชิ้นส่วนแล้วนะครับก็มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับเนี่ยฮะตัวนี้นิดเดียวนะครับ เนี่ยตัวเล็กนิดเดียวนะครับ เราก็จะมาใส่ขากันก่อนเลยนะครับผม เนี่ยขาเราใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ด้านขาตรงนี้นะครับ ใส่ด้านข้างในนะครับ เราอยากจะรู้ว่าอันไหนเป็นด้านนอกด้านในก็สังเกตนะครับด้านนอกก็จะมีรายละเอียดมากกว่าด้านในนะครับด้านในจะเรียบๆนะครับผมเห็นไหมครับด้านนอกก็จะเป็น มีรายละเอียดมากกว่านะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับเอาด้านในที่ว่าไม่ค่อยมีรายละเอียดใส่ จะได้เป็นขาแล้วครับสองข้างนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็มาใส่แขนนะครับผม ครับเราก็จะได้ตัวหุ่นเรียบร้อยแล้วครับ หุ่นตัวเล็กๆนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ตัวนี้เราก็จะแยกเป็นสอง <coughs> ด้านนะครับก็คือเป็น ด้านหน้าและด้านหลังนะครับอันนี้มาดูด้านหลังบ้างนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ด้านหลังนะครับขั้นแรกเราใส่ปีกข้างในไปก่อนนะครับ ใส่ปีกแบบนี้ นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ติดปีก จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วตอนนี้มาใส่หัวนะครับผมใส่หัวให้เราสังเกตนะครับเป็นแกนนะครับ ด้านหนึ่งจะน้อยนะครับอีกด้านหนึ่งจะมากนะครับนี่ฮะ เราเอาด้านที่ มากครับใส่ข้างนี้ ใส่ไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เราก็เอาหัวนกมาใส่ กดก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะพับขึ้นพับลงได้ นะฮะ ปีกก็พับขึ้นพับลงได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือว่าเอา ด้านหลังกับด้านหน้ามาประกบกันนะครับ นี่ฮะมีรูประกบกัน กดแป๊บ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับก็จะได้หุ่นแล้วครับ หุ่นนก ขยับได้นะครับ นี่เราก็จะพับตรงนี้ได้ พับตรงนี้ได้ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหุ่นนก มีอาวุธให้2ชิ้นก็มีเป็นดาบนะครับแล้วก็เป็นเคียว นะครับเคียวนะฮะ นะครับ ใส่ได้ ก็ได้แล้วครับ หุ่นนกนะครับผม ฮะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูรอบๆตัวกันนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าต่อยากนะครับผมซึ่งเด็กๆก็คงจะต่อเล่นเองไม่ได้แล้วครับต้องให้ ผู้ใหญ่ช่วยต่อให้นะครับจะมีขั้นตอนหน่อยนะครับผมนะฮะ หุ่นตัวนี้ก็ ขยันนะครับผมก็มีเคียวนะครับเคียวนะครับก็คงไว้เกี่ยวข้าวนะครับผมส่วนมีดนี่ก็คงไว้ไปหาปลาผ่าฟืนนะครับมาทำอาหารได้นะครับนะฮะหุ่นก็เป็นหุ่นที่ดีนะครับมีเคียวเกี่ยวข้าวมีมีดไว้หาฟืนครับผมหาฟืนหากินนะครับนะฮะ ก็สามารถใช้ในการทำมาหากินได้นะครับหุ่นนี่ขยันนะครับเนี่ยมีเคียวสวยๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการแปลงร่างเป็นนกกันดีกว่านะครับผมแปลงร่างเป็นนกนะครับ ครับ แปลงร่างเป็นนก ก็ขั้นแรกนะครับเราก็พับหัวด้านหลังขึ้นนี่ฮะ พับหัวขึ้นนะครับ ปึ๊บนะฮะ เอามีดกับอาวุธออกก่อนนะครับปึ๊บ นะซึ่งอาวุธนี่สามารถจะมีที่เก็บได้นะเก็บไปตรง ด้านข้างในตรงใต้คอนะครับนี่ฮะ เก็บเข้าไปเลยนะครับนี่ฮะเก็บเข้าไปเลยนะครับพับหัวลงนะครับส่วนมีดนะครับ มีดก็เก็บไปได้นะครับมีที่เก็บนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับให้เป็นหางนะครับ เก็บเป็นหางได้เห็นไหมครับ มีดก็จะเก็บเป็นหางนะครับผมแต่แล้วต่อไปนะครับพับมือเข้าไปนะครับ พับมือเข้าไปนะฮะ พับมือเข้าไปสองข้างนะครับก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม แต่แล้วก็ เอ็นไปข้างหลังหน่อยนึงนะครับเอ็นไปข้างหลังนิดนึง นะครับแต่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเป็นนกแล้ว นี่ครับเป็นนกแล้วเห็นไหมครับ เป็นนกแล้วนะครับมาดูรูปแบบของนกกันนะครับ นี่ครับก็จะได้หุ่นนกสวยงามนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ดูหุ่นสวยๆแล้วนะครับ ประกอบยากนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมากินขนมกันดีกว่านะครับผม แล้วก็ขนมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ เป็น เม็ดอมรสโกโก้เคลือบสีต่างๆนะครับ ก็เหมือนทุกทีนะครับ เราก็มาแกะเล่นแกะกินกันได้เลยนะครับผมมา <coughs> ลองตัดดูนะครับ ครับ ก็จะเป็นขนมแบบสีแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับผมมันจะเก็บไว้ได้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณสัก 1 2 3 4 6 เม็ดนะครับผม 6 เม็ดนะครับนะก็ลองทานดูกันครับผมว่า อร่อยไหมครับผม นะ ก็เหมือนเดิมนะครับขนมเม็ดสีนะครับผม อร่อยดีครับผม ใช้ได้ครับเล่นเสร็จแล้วก็เลยกินขนมอร่อยทุกครั้งนะครับ <coughs> อย่าลืมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเล่นแบบง่ายๆนะครับผม เป็นหุ่นสปริงนะครับหุ่นสปริงนะครับเล่นง่ายนะครับหาได้ตามตลาดทั่วๆไปนะครับผมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นประกอบยากนิดนึงนะครับผม นะฮะ ประกอบยากนิดนึงนะครับ <coughs> ครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามให้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นดีๆแปลกๆมารีวิวให้ชมนะครับผมก็ขอให้ติดตามชมกันตลอดไปนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับ